สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับตาโอเดกา RTG EP 72 ในช่วงเทศกาล Fantasy FC Team 2 เทศกาลใหม่ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเปิดแพ็คชุดใหญ่ตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาลนี้กันนะ บอกเลยว่าวันนี้เป็น EP หนึ่งที่ผมดีใจที่สุด ตั้งแต่ทำซีรีส์โอเดกา RTG อันนี้มาเลย เพราะว่าสุดยอดนักเตะจากอาร์เซนอลมา on อยู่ในแพ็คสักทีเราจะต้องเปิดแพ็ค all in กันครั้งใหญ่ นี่ผมไม่ได้พูดถึงการฮีโร่อะไรทั้งนั้นนะ เพื่อนๆเห็นหรือยังเดแคนไรท์สัต90 พร้อม Anticipate จิ้งจอกทอง Intercept ทอง แถมมีโอกาสอัพได้สูงสุดถึง 4 stat ตามฟอร์มของทีมอาร์เซนอลในชีวิตจริงด้วยนะ สุดยอดนะครับทุกคนแถมการ์ดฮีโร่ใบอื่นๆ ก็ยังมีอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นลูซิโอยายาตูเล่ตึงๆ ทั้งนั้นเวสลีย์ชไนเดอร์หลากหลายใบที่เราสามารถเอาไปใช้เล่นในทีมได้นะ ถ้าเกิดเราเปิดได้ขึ้นมา ถ้าเป็นนักเตะชุดปกติอ่ะผมอยากได้ไรคนเดียว แต่ถ้าเป็นฮีโร่อ่ะผมบอกเลยว่าใครก็ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อัปเกรดตำแหน่งไหนบ้างไหมใน EP นี้ถ้าได้ไรมาแทนรายการเลย แต่ถ้าได้บอมมาก็แทนคายเธอลูซิโอนี่ก็ต้องมาแทนกอมปานีอยู่แล้วชาลิบาเราไม่เอาออก ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เก็บแพ็คมาเยอะมากๆนะครับสำหรับ EP นี้นะ เยอะมากประมาณนึงเลย เพราะว่ามันมี 83คูณ10 มาให้ทำทุกวัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปิดเลยครับทุกคน คือผมรอมาเพื่อจะรู้อยู่ว่าเดี๋ยว week นี้มันต้องมีอาร์เซนอลแหละ ผมก็เลยนะครับ อย่างแรกก่อนที่จะไปเปิดแพ็กกันผมไม่ทำ PP 80 บวกแบบธรรมดา มาทั้งหมด 43 อันนะเพื่อนๆ นั่ง loop ในโทรศัพท์จะทำได้เร็วกว่านะ ผมก็เอาการ์ดไปทำ Exchange เยอะๆเลย แล้วก็ได้การ์ดทองมากๆ ผมก็นั่งทำรวดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเอามาเปิดกันก็เดี๋ยว EP นี้ก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เรื่อยๆนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าผมได้การ์ด rate สูงๆอ่ะผมน่าจะเอาไปทำ Exchange อีกนะ เพราะว่าการ SBC ที่มาใหม่ week เนี้ยก็ยังไม่มีตัวอะไรที่ผมอยากจะทำเข้าทีมเท่าไหร่นอกจากการจะเปิดหาไรนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็น่าจะ loop แบบสุดใจเลยเพราะมันทำได้ไม่จำกัดเนาะถ้าเราได้ Exchange เรา Exchange ไม่ทำเปิดอีกแล้วเราก็วนมาทำ PP อีกเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เลยก็ได้ สักอย่างมันต้องได้อะไรสักอย่างอยู่แหละผมว่า นี่เปิดไปประมาณนึงก็ยังไม่มีอะไรนะ เราก็ ถ้ามันไม่ได้เป็นแฟนตาซีตัวแรกเราก็เอาเรตติ้งเหมือนเดิมนะครับยาวๆแฟนตาซีอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน แต่คิดว่าตัวแถวล่างมันต้องได้จนครบอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่แบบมึงไม่ต้องมาเยอะก็ได้ตัวแถวล่างเอาแบบเปรี้ยงมาเลยเอาใบเดียวก็ได้ใบเดียวก็พอ อู้88ขอหนักๆขอหนักๆ inform 88ดูไซบาราโฮวิก87มาคุณย้อขอบคุณครับ เปิดไปตอนนี้น่าจะประมาณ20กว่าอันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ มีค่อนข้างโอเคนะ แต่มันไม่มีแฟนตาซีเลยได้ไงวะ ผมสงสัยมากเลยเนี่ย คือถ้ามันมีมันก็จะมีเงาฟ้าๆออกมาตั้งแต่ตอนที่ไพ่มันเปิดแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ โอเดกาตัวที่ 2 ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรทำ Exchange ได้ ลองฟันปลาบ้างดีกว่านะครับเผื่อจะช่วยทำให้เราเปิดได้ตัวดีขึ้นอีกนิดนึง กี่ตัวแล้วนะ เฮ้ย แปลกๆ ขอเก็บก่อนทีนึงแล้วกัน 1 2 3เหลือเท่าไหร่ โอ้ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ประมาณ 14 อัน เป็นไง เป็นการเก็บ refresh ให้ไพ่มันออกดีขึ้นนิดนึงนะครับ 87แบงคุ้ม 84เหลือ 2 อันแล้วนะครับสำหรับ PP นะ ตอนนี้ก็ได้มาก็ rate สูงๆเหมือนกัน แต่ไม่มีแฟนตาซีเลยจาก PP ตรงนี้นะครับ อันสุดท้าย บ้าบอคอแตก 40 กว่าอันไม่มีสีเลยนะครับ โอเคทุกคนเปิด PP เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดู SBC กันหน่อยนะครับ week นี้ก็จะมีพวกฮีโร่รีมา Winter Wildcard รีมา ซึ่งจริงๆผมก็แอบลังเลตีโบเวเนอร์เหมือนกันนะ ถ้าการซ้ำเยอะๆ ผมอาจจะเอามาทำมาเล่นดีไหม แต่ พูดตรงๆอ่ะ คือถ้าเอามามันจะจัดทีมลำบากสำหรับผมว่าตอนนี้ผมเอาเมสซี่เล่นกองหน้าอยู่ไง ทีนี้ก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงดีนะครับ ส่วน SBC ตัวตึงๆใน week นี้ก็จะเป็นดาวิดจิโนล่านะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็แพงมากค่าทำแบบ 2.8M อะไรประมาณนี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ใช้การ์ดแบบโคตรเยอะ ซึ่งผมไม่ทำแน่นอนนะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะลองจัดดูก็ลองตัดสินใจกันดูนะ ว่าจะอยากทำหรือเปล่า แต่ผมไม่เอาด้วยนะครับทุกคน ก็อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือ 83คูณ10 อันเนี้ยมันก็ยังอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถวนกันได้เรื่อยๆเหมือนเดิมเลย โอเค นี่ดูแพ็คผมดีเพื่อนๆ โคตรเยอะ 83คูณ10 อันนี้คือเป็นแค่เซตแรกเท่านั้นนะ ยังไม่ได้ไป loot เพิ่ม แล้วก็ยังไม่ได้ไปเก็บจาก Objective มานะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกันเลยนะครับ แต่ผมก็ถ้าการ์ดซ้ำเมื่อไหร่ ผมจะวน Exchange ยาวๆอย่างเดียวเลยนะ ยังไม่มีแผนว่าจะเอาไปทำอะไรเท่าไหร่ ตอนแรกไปแล้วนะครับ ก็เปิดมาเป็นตุรกี CM stat 85 จากอินเตอร์มิลานว่าไม่ double ด้วย 83คูณ10 ผม ซองที่ 2 เฮ้ย แฟนตาซีอยู่ไหนหมดเนี่ย double ไม่ double เลย 83คูณ10 ผมว่ามันต้องปรับ rate มาแน่นอนทุกคน มันรู้ว่าเราแบบเตรียมการ์ดมารอหรือเปล่า มันปรับ rate แน่ๆแหละอ่ะการ์ดซ้ำเอามาทำ PP กันนะครับ 87 Winter Wildcard FC vs แล้วก็ Team of the Year Honorable Mention นะ 3 2 1 อู้โค ดีใจทำไมอะ <laughs> นี่มันเป็น premium fodder ไปทำ Exchange จริงๆอันนั้นนะเปิดต่อกันนะครับทุกคน 83คูณ10 ก็ยังไม่มีนะครับสำหรับซองที่ 3 นะสำหรับการ์ด Fantasy FUT Team 2สักใบหนึ่งก็ไม่ได้หรอ ตัวนี้ก็ไม่ double ทั้งหมดเลยนะครับ ปรับ rate แน่นนุน 100% inform มาแล้วตัวหนึ่งขอบคุณมากซองที่ 4 ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นยานโอบลักนะครับ หวังว่าจะเป็น double บ้างได้แล้วนะ เฮ้ย ว้า ไอ้อะไรวะไม่มีสักตัวเลยไม่ ตัวเลยเย้ <laughs> Let's go มัสสันจากดอร์ทมุนด์ จริงๆเลย ดีใจทำไมเนี่ย <laughs> เอาไปก่อนเข้าร่วม ตัวนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย 20,000 นะครับ <laughs> จริงๆเลยไปต่อ83คูณ10อีกแก มึงอีกแก double สักที <laughs> เอาไปก่อนอีกอันหนึ่ง เป็นริอัสมาเรสนะครับที่เปิดมานะ double นะครับอันนี้ double นะเป็นใครเอ่ย โอซิมเฮน อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายของเซตแรกแล้วนะครับสำหรับ83คูณ10ของผมนะ น่าจะออกมาเป็นโมดิกก่อนนะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อมันจะไม่ได้สักตัวเนาะเวอร์มากเลย83คูณ10แต่ผมยังไม่ยอมแน่นอนนะครับไม่ยอมไม่มีทางยอมแน่นอนนะครับ quick sell ไม่ไปเถอะไม่เป็นไร เราทำการใหญ่ใจต้องนิ่งโอเคครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ทำ quest อันนี้ครบด้วยนะใน Objective นะครับ Fantasy FC Crafting Upgrade Completion List นะครับครั้งที่120 130 140 แล้วก็150นะครับในนี้มีแพ็คเยอะมากมากถึงมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองรับให้ดูสำหรับแค่ 4-5 อันสุดท้ายนะถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแต่ต้นยันจบ150 อัน150 ครั้งเนี่ยจะได้แพ็ค77คูณ3ให้เปิด150ซองรวมถึงแพ็คที่ boost ตรงนี้แค่ดูจากอันท้ายเนี่ยก็มี85คูณ3 81คูณ11 83คูณ10 2 อันแล้วก็83คูณ20 อีก 1 อันด้วยอ่ะเพื่อนๆโคตรเยอะเยอะไปหมดจนไม่รู้จะเอาการไปทำอะไรต่อดีโอเคเปิดกันเลยนะครับเริ่มจาก81คูณ11อันนี้ได้มาเป็นโปรตุเกสกองหลัง อู้100 ใบกลับมาแน่นอน อู้โค81คูณ11จริงๆต่อที่83คูณ10เยอรมันกองหน้า บาเยิร์น หญิง ชูเล่85คูณ3บ้างแล้วกัน1 2 3มาได้แล้วนะได้แค่ไร บราซิล อู้89อีกตัวหนึ่งโค ไม่ double นะแปลว่าอีก2ตัวมัน85ครับแต่ก็ถือว่า rate ค่อนข้างสูงเลยสำหรับคาเซนะครับไปต่อนะครับเพื่อนๆวนไปเยอะมากแล้วนะแล้วก็ไปทำ Exchange มาอีกโคตรเยอะเนี่ยดูดิ51 Player Pack เนี่ยแค่4ซองนี้ผมจะได้การ์ดกลับมา200ใบอะแล้วคือตอนนี้การ์ดเสื้อน้อยๆผมก็เริ่มเยอะแล้วนะผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปวน PP อีกดูดิอันนี้89เด้งกลับมาเป็น88เว้ย สวยจัดอันที่2 51 Player Pack เยอรมัน CAM แฟรงก์เฟิร์ต ใครอะวนแล้วดีกว่าซ้ำเยอะ เดี๋ยวขอทำในโทรศัพท์นะมันจะได้ไวๆ
75 years later.
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็ได้ไปทำ80บวก PP เพิ่มขึ้นมาอีก50อันยังไงเนี่ยลองดูนะเพื่อนๆผมตั้งใจทำขนาดไหนเพื่อได้แค่หลายนั่งลูปอยู่โคตรนานนะกว่าจะได้มาเท่ากับวันนี้ผมน่าจะเปิด PP 80บวกไปเกิน100อันแน่นอน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ขอโทษด้วยนะมันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงผมก็จะตัดข้ามๆมาแล้วกันสำหรับอันดีๆนะครับ เปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเพื่อนๆยังไม่มีอะไรเลยนะครับ คืออันนี้เงียบกว่ารอบแรกอีกผมว่าผมจะไม่ทำแล้วแหละสำหรับ EP นี้ทั้งหมดอันเนี้ยก็เดี๋ยวยอมแล้วเดี๋ยวจะได้เปิดแพ็คที่เหลือแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันสำหรับ EP นะวันนี้มาแบบตั้งใจเปิดก่อนเซตแรกเพราะว่าการมันเยอะจริงๆอยากจะมาเคลียร์ไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นปั่นการ์ดอะไรกันต่ออีกทีนะครับเพื่อนๆอ๋อยังไม่มีอะไรนะยิ่งรอบเนี้ยถ้าเทียบกับ PP เซตแรกที่ผมเปิดไปตอนต้นคลิปอะ ออก rate สูงกว่านี้นะอย่างรอบนี้นี่คือแบบต่ำมาก โอ้ยเพื่อน ตอนทึงมินแต่ก็เหมือนบอกว่า PP อันนี้มันเหมือนมันซื้อหวยแบบใบละ2 บาทจะลุ้นล้านหนึ่งมันก็คงยากเนาะนี่ก็ลุ้นได้แค่รางวัลเล็กๆอะ <laughs> ซองแบบนี้ลุ้นได้แต่รางวัลเล็กๆอะมันแจ็คพอตคงออกยากอะ เหมือนซื้อฝาอิชิตันแหละเพื่อนๆมีแต่จำนวนไม่มีคุณภาพ <laughs> โอ้ my god 89มาแล้วโว้ยเร็ว สวยๆไปสวยๆ EP เนี่ย ฟ้าแม่งไม่มีเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ไปหายไปไหนหมดเชี่ยอยู่ไหนเนี่ย ม่วงๆเลยได้ไหม inform แม่งก็เพิ่งจะมานะครับเปิดไปเกือบ50อันเพิ่งจะตัว inform ตัวแรกนะครับวันนี้คือ rate แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์หนึ่งได้เลยนะเนี่ยยิ่งออกยากกว่าการ์ด TY อีกมั้งเนี่ย <laughs> อู้ โอเคหมดนะครับเพื่อนๆได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะโดยรวมนะครับไม่มีแฟนตาซีเลยมี rate สูงๆบ้างนิดหน่อยนะครับ87 88 89อะไรประมาณนี้นะครับดีสุดคือเนมาที่ผมได้ทุกคนคิดว่าผมเปิดแพ็คมากพอใช่ไหมมันยังไม่พอมันยังได้มากกว่านี้อีกแบบเราไม่ต้องไปเล่นสักตาด้วยถ้าไปเล่นได้การ์ดอีกนะนี่ขนาดยังไม่เล่นนะครับคูณ51 Player Pack อีก1อันนะครับ จาก89ย่อยมาได้ inform เว้ยดี ใครเอ่ย ไอ้ยะลีออน <laughs> อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ89 ได้ inform กลับมาสักตัวหนึ่งกับการ์ดอีกตั้งกี่ใบอะ51 ใบอะทุกคนก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆเหมือนเดิมสำหรับ Exchange นะครับ L1 L1 X โอ้ยมายังไงเนี่ยลีเมลูนะคะตัวที่2แล้วซ้ำซะด้วยซ้ำแต่เมื่อไหร่วะ 83 คูณ 10 หลังจะเปิด PP ไปแพ็คตึงๆก็ยังไม่หมดคือการตอนนี้คือซ้ำกันแหลกลาเลยขนาดทำ Exchange ยังไงก็ไม่หมดสักทีนะครับวันนี้เป็นดอนนารุม่านะ double หรือเปล่าไม่ได้นะครับมาเป็นตัวเดียวนะอีกอันหนึ่ง83 คูณ 10 อันนี้ออก inform แล้วนะครับเป็นกองหลังทีมชาติสเปนจากทีมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย what <laughs> หลุยอัลเบนโทซ่า stat 85 นะครับโอ้โหโคตรแปลกเลยอะ ก็ยังดีที่ยังมี inform นะครับผมว่าวันนี้มันไม่มีโอกาสออกแล้วป่ะเพื่อนๆมันมีโอกาสออกอยู่อีกเหรอวะผมว่าผมเปิดไปเยอะมากนะ83 คูณ 10 CM BRL อีกแล้วนะครับ double ซะด้วยเป็น Little กับ Parejo นะครับยังอยู่ในซองนี้หรือเปล่า83 คูณ 10 อีกอันหนึ่ง นี่ก็จะใกล้หมดแล้วแหละเพื่อนๆซองอ่ะจริงๆผมว่าเยอะมากเลยนะ ถือว่าเปิดไปแบบโคตรเยอะ อันนี้ก็ออก85นะครับขนาดลุกโอเคอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแบบจริงๆแล้วนะครับสำหรับแพ็คที่ยังตึงๆอยู่นะสำหรับ83 คูณ 20 นะครับก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่ตรงนี้เลยดีละ EP เนี้ยผมว่าน่าจะนานแหละผมรู้สึกว่าผมเปิดไปนานมากเลยสำหรับแพ็คนะครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยมากดเลยละกันไป1 2 จริงๆนะ CDM อาร์เซนอลไม่ได้วะผมรู้แหละว่ามันต้องเป็น CDM อังกฤษแต่แบบที่ถ้ามันเป็นอาร์เซนอลขึ้นมามันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะอยู่ด้านหน้าตลอดเลยเว้ยทุกคน เชี่ยผิดตัวกองกลางตัวรับอังกฤษถูกหมดแต่ผิดทีมผมว่าแล้วว่าต้องเป็นมึง อีสแตนเวย์ มึงจริงๆเลยนะเนี่ย พี่ก็เป็นพี่เมย์ซะด้วยนะครับน่าเสียดายสุดๆเลยครับเพื่อนๆสำหรับซองสุดท้ายข้างในมีอะไรบ้างมีเมสซี่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สแตนเวย์ตรงนี้นะที่เหลือก็83 84หมดเลยนะครับถ้าพูดถึงตัวเลข rate การ์ดมี8 9 90ตัวหนึ่ง89ตัวหนึ่งที่เหลือก็ rate ส้นตีน85แล้วก็84ยาวๆเลยครับทุกคนถือว่าไม่ดีนะ <laughs> ถือว่าไม่ดีไม่มีทางที่ออกว่าดี ถามว่ายังมีอะไรให้เราทำได้อีกไหมสำหรับสุดท้ายและท้ายสุด เอาจริงนะ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับทุกคนถือว่าสุดๆแล้ว ตอนเนี้ยการ์ดคือเยอะมากนะครับ เยอะแบบเยอะที่สุดเลย แล้วผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรด้วยนะครับ งั้น EP นี้ก็ขอยอมแพ้ที่ตรงนี้ก่อนละกัน ถือว่าได้เปิดไปเยอะจริงๆ ขอยังไม่เล่นนะ แต่วันนี้แค่เปิดอย่างเดียวก็หมดแรงแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูว่าการ์ดในทีมผมมีเยอะขนาดไหนที่เป็นตัวที่เป็นการ์ดย่อยจริงๆ ขนาด Exchange ไปโคตรจะเยอะแล้วอะนะ ผมคิดว่ายังเยอะไม่พอหรอก ยังมีอีกเยอะเลย แต่คือเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่า SBC ต่อไปมีตัวที่เราอยากได้ขึ้นมา แล้วเราอาจจะค่อยวนกลับมาทำเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา คือตอนนี้การ์ดย่อยเยอะมาก แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย มีกูตัวเนี่ย มีเมสซี่ เนย์มาร์ดี89นี่ตัวที่2นะ88มีใครบ้างเนี่ย1 2 3 4เนี่ย แล้วก็87เนี่ย ตรงนี้อีกนะครับ มีตัวจากดอร์ทมุนด์เมื่อกี้นะ นี่87อีกเป็นทางเลยนะครับ แล้วก็86อีกเพียบ85อีก โคตรเยอะ เนี่ย เป็นหน้าเลยอ่ะ 85 รวมถึง 84 83 อีกด้วยนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลย หรือว่าเพื่อนๆก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ บอกผมทีว่าผมควรทำอะไร ผมควรทำตีโบแวนเนอร์ดีไหม หรือว่ารอไว้ก่อน เพราะเหมือนว่าโยฮันคัพอาจจะมา แต่ว่าหรืออีกอย่างหนึ่งควรจะเอาไปทำ Exchange เปิด 80 บวก PP อีก ซึ่ง EP นี้ผมว่าผมน่าจะเปิดเป็น100อันแล้วนะทุกคนมันไม่ออกดีสุดก็สแตนเวย์กับแบ็กซ้ายของดอร์ทมุนตรงนั้นนะที่ได้มาจากแฟนตาซีนะครับ ถ้าเป็นพวกฮีโร่นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แต่ EP หน้าผมไม่ยอมแน่นอนเนี่ยได้มา 3 ตัวนะครับสำหรับ EP นี้ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปเปิดแพ็กกันให้ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นการ loop แฟนตาซี Crafting Upgrade 150 ครั้ง 83คูณ10 อย่าลืมไปทำกันนะครับ หรือว่าโหมดครับที่ตอนนี้มี Objective มาให้เล่นค่อนข้างเยอะ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นครบเสร็จแล้ว ผมลืมบอกช่วงต้นไปอีกนิดนึงว่านอกเหนือเสียจากการเป็น quest ในเรื่อง Daily Play ที่มาใหม่เนี่ย ผมลืมพามาดู มันมีทั้งการ Objective ใหม่ของ week นี้นะไอมานี่อัตรีตัวนี้นะครับ จากเลเวอร์คูเซน stat 87 ซึ่ง quest ก็ทำค่อนข้างง่ายนะครับ จากนักเตะมีลีกบุนเดสลีกาลงตัวจริง 3 ตัวไปเล่นให้จบให้เล่นให้ชนะประมาณ 8 เกมอ่ะได้เลยแล้วในนี้มันมี EXP 2,500 ด้วยไง EXP 2,500 เนี่ย น่าจะช่วยให้เพื่อนๆมาแตะเลเวล 15 กันได้หลายคนแน่นอนนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีในเรื่องของ Daily Play ตรงนี้ด้วยที่กลับมานะครับสำหรับเล่นให้จบโหมดไหนก็ได้ วันละ 3 เกม ซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่นวันหลัง แต่ผมจะไปปั่นนอกรอบอีกทีแหละคงไม่ยอมให้ขาดนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะมาผ่านแพ็คตรงนี้ด้วยก็ อันเนี้ยได้ทุกวันเลยถ้าเรา login มาเล่น 3 เกม คือมีแพ็คให้เปิดทุกวันเพื่อนๆก็ต้องหาการ์ดค่อยๆหยอดตัวที่เพื่อนๆอยากทำได้แน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Fantasy FC ครับโบนัสตรงนี้นะครับ ถึงแม้เราจะเก็บ win ครบ 20 win ไปแล้ว แต่มันมี Objective ใหม่ ที่จะได้การ์ด PP กับแพ็คเพิ่มทุกวันนะครับ แล้วก็พอทำรายวันเสร็จปุ๊บด้วยเวลาที่ค่อนข้างติดต่อกันเนี่ย มันก็จะมีแพ็คตรงนี้ให้อีกไม่ว่าจะเป็น 84คูณ10 จากกรุ๊ป complete ตรงนี้ด้วยก็ เรียกว่าเพื่อนๆไปเล่นให้จบวันละ3เกม หรือว่าจะเล่นแค่โหมด cup อย่างเดียวก็ได้ ถ้าใครไม่ได้อยากเล่น FUT Champ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเล่น FUT Champ เนี่ยก็อาจจะต้องแบ่งเวลามาเล่นโหมด cup ให้จบสักวันละ3เกมด้วย เพื่อจะได้แพ็คตรงนี้มากที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจก็ไม่ต้องก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าผมแค่อาจจะมาชี้เป้าในเรื่องการหาซองแพ็คกับการเก็บ XP ให้เพื่อนๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ไปเลยสำหรับ EP 72 นะ ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถมีอะไรดีๆมาให้ดูได้เลยนะครับ ผมพยายามอย่างเต็มที่แล้วทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี เปิดได้ตัวดีๆตัวแจ่มๆตัวที่อยากได้กันเลยนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันอวยพรให้ผมด้วยนะ เด็กแค่ร้ายจะต้องมาแทนทางด้านแฟรงค์รายการตรงนี้ให้ได้ ผมให้คำมั่นสัญญาถ้าไม่ได้วันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บเงินไปเรื่อยๆ เงินครบเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อแล้วกัน ตั้งเป้าว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าถึงเวลาต้องอัปเกรดแล้วจริงๆก็อยากได้โอเดกาตัวใหม่เหมือนกัน แต่ว่าโอเดกามันยังไม่มาไงโอเดกาตัวนี้ลงไปเป็นพันเกมแล้วนะเพื่อนๆ ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ จริงๆเดคาไรตัวเก่าเนี่ยเผื่อใครไม่รู้ว่าเพิ่งมาดูหลังๆเนี่ยเห็นว่าไม่รู้ว่าผมใช้หรือเปล่าแต่จริงๆเดคาไรเนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่พร้อมๆกับโอเดกาเลยนะครับ น่าจะลงเล่นให้กับทีมผมไปเนี่ยเกือบพันเกมเหมือนกันอยู่มาเกิน 50-60 EP แน่นอนนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ามันเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วตัวนี้มันมานานมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้ลงเล่นให้ทีมผมไป 922 นัดนะครับ 28 ประตู 117 แอสซิสต์ตัวนี้ skill 2 weak 3 เท่านั้นเอง <laughs> การ์ดเก่ามาก Trailblazer และตัวใหม่นี่คือที่สุดเลยหวังว่าจะได้อัปเกรดเขาไปเป็นตัวใหม่ในเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวจะสลับเอามาไว้อยู่ในตัวสำรองก่อนเลยแล้วกัน เพื่อจะได้มีความรู้สึกแบบมีกำลังใจนิดนึง Perfect ถ้าได้ตัวใหม่มาก็คงจะดีใจมากๆ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีใน EP หน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาลุยต่อแน่นอนนะครับ ไม่มีทางยอมแพ้ยังไงก็ต้องอัปเกรดได้แค่ไหนตัวนี้เป็นตัวสัตว์90 ให้ได้ ผมให้คำมั่นสัญญาแบบนั้นไว้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ